อาจารย์เบิ้มหน้าแพรนะครับก้าวปัญญาสำราญเลิศตระกูลก็มาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ ตามสไตล์ผม นะครับคนปากหมาแต่ชอบพูดเรื่องจริง ๆ หาประสบการณ์มาคุยกัน นะครับ วันนี้ก็มาคุยกันในจิตมนุษย์นะครับ ครับสังคมปัจจุบันนี้นะครับคำว่าแพะนะครับ มีจริงแล้วมีเยอะนะครับ บางครั้งคนเรานะครับ ถูกกระทำนะครับ มันง่าย นะครับ ถูกกระทำง่ายมากง่ายมากโดนคนอื่นกระทำง่ายมากครับ การกล่าวหาด้วยวาจาหรือรูปแบบหรือวิธีการหรือการวางเกมนะครับ ใส่ร้ายเกิดขึ้นเยอะ นะครับ บางคนอาจจะไม่ถึงกับคำว่าเป็นแพะแต่ก็โดนมูลลี่นะครับ จากกลุ่มคนนะพวกหนึ่งที่ผมเคยบอกแล้วว่าเหมือนกับหมาวัด นะครับหมาตัวหนึ่งเห่าก็เห่าทั้งวัดนะครับรุมจะกัดคนครับร่วมกันรุมกัดคน นะครับพอถึงเวลาเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันตัวใครตัวมัน นะครับคนที่โดน จำพวกคนที่รวมตัวกันเป็นเหมือนหมาวัดนะครับคอยเห่าคอยกัดคนรังแกคนรุมถึงคนโดยทั้งที่ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับแต่กูเสือกเข้ามายุ่งด้วยมันมีจำนวนมาก นะคนที่เป็นแพะในสังคมมีเยอะนะครับโดนกล่าวหาโดนว่าร้ายโดนดูถูกโดนเกลียดชังหรือโดนเหยียดหยามจากคนกลุ่มคนนะครับที่รวมตัวจำนวนมากนะครับเพราะว่าเป็นความจริงแล้วคนเลวจะรวมตัวเป็นจำนวนมากคนดีนะครับ เขาไม่รวมตัวกัน ส่วนมากเขาจะเก็บตัวอยู่ในครอบครัวบ้านใครบ้านมัน นี่คือเรื่องจริง ครับสังคมปัจจุบันนี้นะคนเลวชอบรวมตัวกันทำร้ายคนอื่นนะครับพอคนหนึ่งล้มนะครับก็จะเหยียบย่ำหรือข้าม นะครับเป็นเรื่องจริงนะครับ คือบางครั้งคนพวกนี้นะครับผลเวรกรรมเนี่ยไม่โดนตามทันนะครับก็ไม่เจ็บตัวไม่เจ็บใจ เวลาตัวเองโดนกระทำนะครับโดนใส่ร้ายโดนกล่าวหาหรือโดนรังแกชอบไหมก็ไม่ชอบ นะครับคนรอบตัวคนใกล้ตัวโดนรังแกโดนใส่ร้ายโดนกล่าวหาชอบไหมก็ไม่ชอบ แต่ตัวเองสนุกกับการทำร้ายคนอื่นแต่ถึงเวลานะครับตัวเองโดนคืนบ้าง นะครับ จะไปโทษนู่นโทษนี่กล่าวหา คนอื่นหรือกล่าวหาเทวดาฟ้าดินไม่ใช่ครับเวรกรรมมีจริง ผลกรรมใครทำแล้วมันกลับหาตัวเอง นะครับในภาพรวมนะครับอย่างที่เห็นเป็นโลกข่าวทางโซเชียลนะครับทางข่าวสารทางข่าววิทยุข่าวโทรทัศน์หรืออะไรแล้วแต่ นะครับ ออกมาเยอะมากเลย ปัจจุบันนี้ครับว่าใครคนหนึ่งนะครับโดนทำร้ายโดนกล่าวหาหรือมีเรื่องราว พาดพิงปุ๊บนะครับแห่ไปคอมเมนต์กันด่าเสียหาย หรือเข้าใจในส่วนของตัวเองคิดว่าถูกครับรุมด่ารุมว่ารุมใส่ร้ายเขานะครับรุมถึงเขาบางครั้งบางคนนะครับเขามีความผิดจริงแต่เขาก็โดนในข้อกฎหมายหรือโดนในส่วนหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ซ้ำเติมกัน นะครับเพราะทุกคนผมบอกแล้วว่าไม่ใช่มีด้านดีด้านเดียวทุกคนมีด้านเลวทุกคนมีด้านมืดทุกคน นะครับเพียงแต่ว่าคนที่ยังไม่โดนนะครับยังไม่โดน แฉความจริง สังคมยังไม่เห็นบางทีดูสวยงามนะครับ นะก็ดูบุคลิกดี นะครับบางครั้งดูมีชื่อเสียง หรือบางครั้งดูแล้วดูโดดเด่นแต่ที่จริงแล้วคนพวกนี้ซ่อนเร้นไปด้วยความชั่วความเลวเช่นเดียวกัน คนเรานะครับไม่มีด้านขาวด้านเดียวครับมีด้านดำอย่างที่ผมบอกว่าหยินหยางครับมีสองด้านนะครับ มีอ่อนมีแข็ง คนเราเนาะมีความเลวเป็นทุนเดิมทุกคนแต่ว่าจะใช้มากใช้น้อยจะออกมาใช้ตอนไหนเวลาไหน นะครับคำโกหกกันเดี๋ยวนี้เป็นมายาเป็นเรื่องสนุกไปแล้วแม้แต่เด็กนะครับแม้แต่คนแก่ก็มีมายามีคำโกหกเยอะแยะ ปรุงแต่งได้สอนได้เลียนแบบได้เก่งกว่าคนธรรมดาอีกนะครับเพราะเด็กจำง่ายคนแก่จำง่ายบางทีเอาบทละครมาใช้ในชีวิตจริงเอามาเป็นรูปแบบมายา นะครับให้สังคมมองเกิดความสงสาร ครับสังคมส่วนมากตีค่านะครับหรือราคาว่าเด็กใสบริสุทธิ์คนแก่แก่ชราแล้วน่านับถือที่จริงไม่ใช่ครับผมเองก็คนแก่คนหนึ่งแล้วอายุ56แล้ว มายามีการซ่อนเร้นได้ครับและเรียนรู้ได้ง่ายสำหรับ คนหลายคนโดยเฉพาะเยาวชนหรือเด็กเล็กหรือคนแก่นะครับที่บางครั้งสร้างภาพมายาเรียกร้องความสนใจ นะครับให้เกิดความเป็นจริงความเชื่อ บางครั้งนะครับความจริงเป็นสิ่งไม่ตายวันนี้คุณทำร้ายเขาได้วันหน้าผลร้ายกลับหาพวกคุณเอง นะครับอันนี้มาคุยฟังว่าปัจจุบันนี้ คนหลายคนนะครับที่ขาดโอกาสที่บางครั้งนะครับขาดมิตรขาดเพื่อนฝูงหรือขาดฝูง นะครับของความเป็นสัตว์ร้ายเนี่ย มันไม่มีก็ย่อมพ่ายแพ้กับคนกลุ่มใหญ่ นะครับคนกลุ่มใหญ่ที่คอยซ้ำเติมคนคอยเหยียบย่ำคนหรือคอยรวมกลุ่มที่จะทำร้ายคนบางคนเพราะอะไรไหมครับ เพราะว่า คนดีเขาชอบอยู่ในส่วนตัวของเขาเขาไม่จำเป็นไม่อยากยุ่งเกี่ยวใครไม่อยากติดฉินนินทาใครไม่อยากว่าร้ายใครไม่อยากเข้าวงเล่าสังสรรค์เฮฮา ไปตามสิ่งที่บางครั้งไม่มีสาระกับตัวเขาหรือเขาจะนำไปกลับสู่ครอบครัวในทางที่ดีได้เขาก็วางตัวเองอยู่ในส่วนตัวของเขาคนเหล่านี้พอไม่เข้ากลุ่มไม่เข้าสังสรรค์ไม่เข้าพวก ไม่เสวนาเฮฮาด้วย นะครับคนบางคนบอกเกลียดเขา เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่คอยตามเขาไม่เดินตาม นะครับ แม้ว่าคนดีเนี่ยจะยื่นความเป็นมิตรความเป็นเพื่อนฝูงความเป็นความอิสระชนความ ไงบริสุทธิ์ใจยังไง คนเลวบางคนมันไม่รับรู้ครับ มันกลับเป็น feedback กลับมาว่า กูไม่ชอบมึง เพราะมึงไม่ใช่พวกกู กูเกลียดมึง แล้วก็จ้องมาทำร้าย จ้องหาหนทางที่จะไปใส่ขี้ใส่ สิ่งเหม็นๆให้กับคนที่ตัวเอง ไม่ชอบทั้งที่ว่าเขาก็ไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยเขาหนีเขาเดินหนีเขาไม่คุยด้วยเพราะเขารู้ว่า เจอคนอันตรายเจอคนที่เป็นภัยแล้วเขาไม่ยุ่งด้วยเขาห่างไปเขาไม่เสวนาด้วยเขาไม่ใกล้ชิดด้วยแต่กลับเกลียดเขามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขามีสิทธิ์จะเลือกคบคน อย่างผมนะครับผมรู้คนไหนอันตรายกับผมคนไหนเป็นภัยกับผมผมก็ไม่อยากจะคุยด้วยผมเดินหนีเดินห่าง ไม่จำเป็นก็คือไม่รู้จักกันดีกว่าแต่ feedback กลับมาคนเหล่านี้เกลียดผมครับ นี่คือเรื่องจริง ผมถึงบอกว่า หลายคนนะครับอย่าไปกลัวไปเกรง นะครับอย่าไปกลัวเกรงแม้ว่าจะโดนทำร้ายจากคนเหล่านี้ก็อย่าไปกลัวไปเกรงมันเพราะคิดดีๆนะครับคนเหล่านี้ไม่เคยช่วยเหลือใคร เคยให้ใครไหมไม่เคยให้มีจ้องจะเอาผลประโยชน์เขาอย่างเดียว เราไม่ได้ง้อมันไม่ได้แคร์มันผมไม่มานะครับใครจะมูลี่หรืออะไรแล้วแต่จะว่าร้ายว่าอะไรช่างมัน เพราะเราคิดว่าเรามีดีจริงเราดีจริงแม้เราจะโดนกล่าวหาโดนใส่ร้าย โดนมูลี่อย่าไปสนใจครับเพราะคนพวกนี้ไม่ได้ให้เรากิน ภาษาไทยๆคือไม่ได้ให้เราแดก แล้วไม่ช่วยเราเราไม่ได้มีแต่ซ้ำเติมเราหาภัยให้กับเราคนพวกนี้ต้องตัดทิ้งออกไปจากชีวิตเรา นะครับทุกคนครับ มีความเชื่อมั่นตัวเองยืนได้ นะครับหิวเราก็หาเงินซื้อกินเองได้ไม่ใช่เราไปขอเขาแล้วขอเขาไม่ได้ด้วย นะครับคนไหนที่ดีกับเราเป็นมิตรที่ดีกับเราเราแคร์เราจำได้เราใส่ใจเราห่วงหาเราคิดถึงเราตอบแทนบุญคุณตอบแทนน้ำใจในวันหน้านี่คือสิ่งที่ดีของสำหรับคนที่ นะครับ มีจิตใจ ในการให้คืนกับคนที่ดีกับเรา ส่วนคนที่ไม่ดีเราตัดทิ้งไปห่างไปหนีไปแต่ถ้าเราถูกเขาทำร้ายบางครั้งเราต้อง feedback กลับไป นะครับการเอาคืนในวันหนึ่ง10 ปีก็ไม่สายคนจีนเขาบอกเอาไว้ แต่การที่บางครั้งเราจดจำมากเกินไปก็เป็นทุกข์กับเราการอาฆาตแค้นมากเกินไปก็เป็นทุกข์กับเรา บางครั้งเราปล่อยวางแต่เราต้องระวังครับ นะครับแต่บางครั้งเราก็ต้องเอาความเลวร้ายกลับคืนให้คนเหล่านี้ ทำยังไงกลับคืนอย่างนั้นในวันหนึ่งนอกจากว่าล้มหายตายจากกันไปก่อน นะครับบางครั้ง คนพวกนี้นะครับเราหนีสุดทางแล้วมันก็ยังวิ่งตามไล่ล่าเรามันเดินตามไล่ล่าเรา เพราะมันคิดจะทำร้ายคนเนี่ย นะครับให้เราดีแค่ไหนให้เราปล่อยวางแค่ไหนมันก็จ้องจะกัดเราครับเหมือนกับหมาวัดนะครับหมาบ้านหรือหมาอะไรบางคนบอกว่าอุ้ยหมาไม่กัดใครหรอกมันไม่กัดคนที่รู้จักแต่ก็คนที่มันไม่รู้จัก มันจะแกล้งวนเวียนวนเวียนแถวน่องๆครับแล้วก็งับขาเลย นะครับ บางครั้งในข่าวเห็นไหมครับหมาเลี้ยงไว้ยังฆ่าเจ้าของได้เลย สัตว์หน้าขนคนเลวก็เหมือนกันครับคือคนเลวก็เหมือนกับสัตว์หน้าขนไว้ใจไม่ได้ นะครับเราหนีแล้วแต่ถ้าหนีไม่ได้ก็ต้องเอาคืน ทำเราเจ็บแล้ววันหนึ่งมีโอกาสเราก็ต้องเอาคืน นี่คือสัจธรรมครับการปล่อยวางไม่มีจริงหรอกครับในโลกนี้ผมบอกตรงปล่อยวางไม่มีหรอกทุกคนนะพูดได้ถ้าไม่โดนกระทำแต่ถ้าเมื่อตัวเองโดนกระทำแล้วเจ็บใจไหมเจ็บใจทุกคน แต่เราอย่าไปเอาคืนแบบโง่ๆต้องมาผิดกฎหมาย นะครับ เราแก้แค้นคืนไป มันตายไปมันล้มหายไปเราสะใจแต่เราอาจจะได้ผลร้ายในเรื่องข้อกฎหมายต้องมาติดคุกติดตารางมันไม่คุ้มกัน ใช้สติครับ รอโอกาสมองสังเวชมันผมก็บอกลองมองสังเวชมันคนเราทำคนยังไงผลกรรมมีเป็นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่า มันไม่ได้รับโค่นเง่าพ่อแม่พี่น้องลูกหลานมันได้รับแทน ชาตินี้ไม่มีชาติหน้ามีครับ โอเคครับวันนี้คุยแรงนิดหนึ่งตามสไตล์ผมคนปากหมาอาจารย์เบิ้มหน้าแพรครับก้าวปัญญา สำราญเลิศตระกูลวันนี้ก็16นะครับพฤศจิกายน2567ไว้นะครับยังอยู่ก็ยังมาคุยกันนะครับสัพเพละตามสไตล์ผมจิตวิทยาชาวบ้าน สวัสดีครับ